อยู่วัดเขาช่องลม วันนี้มาจุดธูปครับเอาไป มาแล้วหกหนึ่งจริงๆด้วยซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วหนึ่งหกเมื่อวานนี่ไง กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แบ่งปันนะ เลขหนึ่งมาแล้วนะงวดนี้ว่ะงวดนี้มีหนึ่งแน่นอน รอบที่แล้วมาจุดได้เก้าหกสี่เต็มเต็มเลยครับเก้าสี่ เอาคือมาตัวเดียวกัน เอา ธูปแตกแล้วมาสิมา อันนี้ก็หกหนึ่ง อันนั้นก็อันนั้นเก้าหนึ่ง นั่นแหละว่าต้องซื้อหลายซื้อหกหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นแหละ ครับ กดไลค์กดแชร์เด้อเลขธูปออกแล้วสองตัวหกหนึ่ง เห็นไหมบอกแล้วมีหนึ่งรอลุ้นตัวสุดท้าย สวัสดีแปดสิบคนดูครับอยู่วัดเขาช่องลมครับ ขอพรเอาเด้อ อยากได้อย่างก็ขอเอาขอผ่านออนไลน์เนี่ยแหละ ขอผ่านออนไลน์เลยครับ ขอผ่านออนไลน์เด้อ ตอนนี้เลขธูปออกมาแล้วสองตัวเลย หกหนึ่ง แคบแคบ ใกล้แล้วตัวสุดท้าย เลขสี่ของเจ้าน่ะเห็นบ่ สี่มันบ่ สี่ ธูปแตกนั่นแหละธูปมันสิมาถ้าให้เขาเบิ่ง อันนี้ดอกนี่ธูปแตกเลย นะนะ ธูปแตกนั่นแหละมันสิมา เห็นว่าธูปแตกเลยกี้นะ <coughs> เห็นบ่นะธูปแตก ธูปแตกผ้ากลางเห็นบ่ ของผมกำลังสีออกแล้ว มานำกันแต่ว่านั่นจุดสองดอกอะไรนั้นของผมยังบ่ออกอีกของผมกำลังสีออกแต่นั่นธูปแตกนะธูปเจ้านั่นละสิแตก หนักเห็นบ่ หนักผ้าอยู่น่ะเห็นบ่ หนัก ดอกนี่แหละ ของผมออกแล้ว หนึ่งสองหกหนึ่งสอง นี่ หกหนึ่งสอง แต่ ดอกนั้นนะธูปแตกเลยครับ ดอกนั่นล่ะสิแตก เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ดอกนั้นน่ะ อันเนี้ยของผมจุด อันนี้มานำกัน ของผมออกแล้วสวัสดีครับ ของผมออกแล้ว หนึ่งสองหกหนึ่งสอง กดไลค์กดแชร์นะครับแล้ววันนี้จะแบ่งปันรัฐบาลด้วย นะครับตามวันนี้มาแบ่งปันรัฐบาลชุดเต็มนะครับใครที่รออยู่นะครับ ขนมไทยอ่ะงวดเนี้ยถามว่ามั่นใจไหมผมมั่นใจเลขสูตรมากแต่ผมไม่ แต่ผมบอกเลยนะครับว่างวดเนี้ย ไอ้เลขที่มันจับคู่กันน่ะมันอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้เพราะมันเป็นเลขที่ มันเป็นเลขไม่สวยอ่ะแม่เข้าใจไหมพี่ๆเข้าใจว่ามันเป็นเลขบ้องงามมั้ยเออ มันเป็นเลขบ้องงามไหมนี่นี่อันนี้คือขนมไทยนะ สามสี่หนึ่งสี่แล้วก็เก้าสามเลขสูตรเนี่ยวันเนี้ยที่ผมจะปล่อยเนี่ยผมบอกเลยที่ผมจะปล่อยเนี่ย <coughs> ส่วนรัฐบาลงวดนี้ให้หนึ่งกับสี่ ไม่ต้องคิดเยอะรอบนี้คือเข้าเข้าก็เข้าหลุดก็หลุดครับมีให้แค่นี้แต่ว่าสายด่วน ดูก่อนนะครับบางทีก็ไม่บางทีก็อาจจะมาย้ำตัวเก่านะครับอาจจะไม่มีตัวใหม่เพราะว่างวดนี้ก็ ใส่ใจมาให้แล้วอันนี้คือขนมไทย งวดนี้ขนมไทยนะครับก็จะเป็นเลขสูตรพร้อมยังรัฐบาลกดหนึ่ง กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆรัฐบาลงวดนี้ ฝากแม่แม่พี่ๆลง YouTube ด้วยวันรัฐบาลงวดนี้นะให้หนึ่งกับสี่ฟันที่หนึ่ง ฟันหนึ่งก็คือไม่พลิกไม่ผิดไม่ไม่ไม่พลิกแพงนะครับรอบนี้มั่นใจว่าเลขสูตรยังมานะครับสามหนึ่งสี่แต่ไม่มั่นใจว่าจะจับคู่หรือเปล่าแต่ถามว่ามันสามตัวนี้มั่นใจตัวไหนมั่นใจ หนึ่งสี่นะครับ นี่รอบที่แล้วตัวกลางนะเข้าเก้าสี่นะครับรอบรอบที่แล้วตัวกลางเข้าเก้าสี่นะนี่ รอบนี้มั่นใจหนึ่งสี่นี่คือชุดเต็มสำหรับรัฐบาลแคปครับ ได้แล้วไปซื้อนะครับถ้าชอบซื้อเลยแต่ถ้าไม่ชอบรอหลายสำนักอย่าแคปเยอะเดี๋ยวมัน จะไม่ถูกงวดนี้รัฐบาลอันนี้นะขนมไทยนะหนึ่งกับสี่ฟันหนึ่งให้หนึ่งสองหนึ่งแปด สี่ห้าแล้วก็สี่หกสามตัวผมให้หนึ่งเก้าสามหกหนึ่งสองช้อนเดียวให้เก้าหนึ่งสี่ ถ้าใครดูไลฟ์สดจะรู้ว่าเป็นเลขธูปแตกนะครับจากวัดเขาช่องลมเลขนี้ที่ผมจุดนะครับเลขนี้เลขธูปแตกส่วนมักแหงจะเป็น หนึ่งหกแล้วก็ระวังกลับหัวไว้แล้วนะครับแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็ถ้าไม่ชอบแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสี่สองแล้วก็เลขที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือเลขสามศูนย์ แคปจ้ะ รัฐบาลปล่อยแล้ว อะไรเนี่ยรบกวนแอดแจ้งด้วยนะคะถ้าสินค้าหมดจริงๆอ่ะพร้อมทันไหมทันไหมด้อมเต็มอีกแล้วเหรอ ป้าดคนคนคนแบบว่าคนเข้าหลายเลย ด้อมเต็มแล้วตีย่างยังไม่เต็ม ด้อมด้อมซี่ร้อย เดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จไปกดเข้าด้อมใครกดไม่ได้นะครับเพราะว่ายังมีพื้นที่อยู่วันนี้ขอให้โชคดีสุดท้ายนะครับก็อย่างที่บอกนะเก้าเดือนเก้าก็ขอให้ ตั้งใจครับก้าวไปข้างหน้าก้าวสู่จุดมุ่งหมายก้าวไปไปสู่ความสำเร็จนะครับก็ขอให้เฮงความมีโชคมีลาภร่วมกัน หวยเป็นแค่แนวทางนะเลขเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสตินะครับแล้วก็ไม่ปักเว็บพนันใดทั้งสิ้นระวังโจรมิจฉาชีพนะครับรัฐบาลปล่อยให้แล้วไปดูงวดนี้ก็ ให้เต็มที่แล้วใส่ใจเต็มที่แต่